ก่อนที่จะเริ่มคลิปขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูเข้ามากดแชร์นะครับ กดติดตามให้กับผมนะครับ ในที่สุดเราก็ถึง 100 sub แล้วนะครับ ต่อไปเป้าหมายของเราต่อไปก็คือ 1,000 sub นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็ผมสัญญาว่าผมจะทำคลิปเกี่ยวกับ beyblade ออกมาให้เยอะๆนะครับเท่าที่ผมจะทำได้นะครับผม ก็ใครพร้อมดูวิดีโอแล้วก็ไปกันเลย กราบสวัสดีให้มีใจรักในการเล่น beyblade ทุกท่านด้วยนะครับผม พบกับผมคนเดิมนะครับ Twin bey ครับ วันนี้เราจะมาทำเกี่ยวกับ beyblade โปรไฟล์กันอีกแล้วนะครับ ซึ่ง beyblade โปรไฟล์ที่ผมจะนำเสนอกันในวันนี้ครับ beyblade มีชื่อว่า Air Knight ครับ Air Knight เนี่ย beyblade สาย Stamina นะครับ ซึ่งจะชนะทางสาย Defense นะครับ แต่ว่าจะแพ้ทางสาย Attack นะครับ ก็คนที่ใช้ Air Knight ในโลกของ Beyblade Burst นะมีอยู่แค่คนเดียวนะคนนั้นมีชื่อว่าคริสโลเปสนะครับ เขาเนี่ยปรากฏตัวครั้งแรกใน Beyblade Burst God ครับ ตอนนั้นเขาจะเป็น Blader ข้างสนามเขาเป็นกองเชียร์ให้กับวารุโตะนะครับ เป็นพวกวิเคราะห์เบย์อยู่ข้างสนามนะครับ แล้วเขาก็เป็นคนที่ชื่นชม ยกย่องในตัวของวารุโตะเป็นอย่างมากนะครับ และเขาก็มีบทเด่นๆครับในภาค Super Z นะครับเขาเนี่ยมี Air Knight เป็นคู่หูนะครับ และเขาก็สามารถเอาชนะไอก้าได้อย่างง่ายดายครับ แต่เขาก็ไม่สามารถก้าวข้าม คนที่เขาชื่นชมมาโดยตลอดอย่างวารุโตะได้นะครับ ก็โดยรวมแล้วเนี่ยเขาก็เป็น Blader ที่มีความสามารถเป็นอย่างมากคนหนึ่งในโลกของ Beyblade Burst เลยครับ ก็ร่างของ Air Knight นะครับมีอยู่แค่ร่างเดียวเท่านั้นร่างนั้นมีชื่อว่า Air Knight นั่นแหละครับ ก็ combo ของ Air Knight ที่ให้มานะครับ Disc เนี่ยจะเป็น Disc 12 นะครับ ซึ่งถือว่าดีไหมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ แนะนำให้เปลี่ยนเป็น Disc 0นะครับ แล้วก็เฟรมที่ให้มานะครับเป็น Expand ครับ อันนี้จะเปลี่ยนก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้ครับ แต่ผมรู้สึกว่าเฟรมนี้มันก็ดีมากเลยนะ ผมรู้สึกว่าเฟรมนี้เป็นเฟรมที่ดีมากๆในโลกของ Beyblade Burst เลยนะครับ ส่วน Driver ที่ให้มาครับเป็น Eternal นะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่า Driver Eternal เนี่ยเป็น Driver ที่โคตรโกงนะครับ โกงอย่างมากเลยนะครับ ถ้าใช้กับสาย Stamina หรือสาย Defense เนี่ย มันจะโกงไปอย่างมากเลยครับ เพราะว่ามันหน้าปัดมันใหญ่นะครับ มันเกาะสนามได้ดีนะครับ แล้วเวลาจะหยุดหมุนเนี่ย มันจะโกงการหยุดหมุนได้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็น driver ที่บอกเลยว่า โคตรโกงนะครับ โกงไปอย่างมากเลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Beyblade โปรไฟล์ของเราในวันนี้นะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมครับกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับผมสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ